Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS สมคิดฉะ คนคิดกลับลำแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตรใบเดียว เห็นสภาเป็นแค่ที่รองรับความต้องการของตัวเอง ไม่ใช่ประชาชน ไล่กลับไปนอนคิดใหม่ เหน็บ เห็นสว.นักการเมืองบางคน เจ้าหลักการ สุดท้ายก็กลืนน้ำลาย ทำตามใบสั่ง เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม นายสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานี พรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีกระแสข่าวที่จะมีการเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อกลับไปใช้ระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียว ว่าตนมองเป็นเรื่องที่คิดง่าย แต่ทำไม่ง่าย เนื่องจากระยะเวลาเหลือน้อย และเพิ่งมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เป็นระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบไป แล้วอยู่ดีๆ วันดีคืนดี ยังไม่ได้ใช้อะไรเลย จะย้อนกลับไปจุดเดิม ถามว่าจะตอบคำถามสังคมอย่างไร ในเมื่อตอนแก้เป็นระบบบัตรเลือกตั้ง2ใบ ก็มีบทเรียนมาจากบัตรใบเดียวที่มีปัญหา จึงมีการแก้ไขให้ประชาชนมีทางเลือก แล้วจะกลับลำใหม่หรือ ซึ่งอันนี้ยิ่งกว่าครอบงำ เมื่อถามว่าแล้วการแก้ให้กลับไปเป็นระบบบัตรเลือกตั้งใบเดียว มีโอกาสเกิดขึ้นจริงหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าคนที่อยู่ในอำนาจ บ้านเมืองนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่เรายืนยันว่าในหลักการเราไม่เห็นด้วย พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนใจว่าจะบัตรกี่ใบ แต่อะไรที่ถูกต้องและเสียงส่วนมากว่าอย่างไร เราก็ไปตามนั้น ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งฝ่ายคุมอำนาจบอกว่าตัวเองจะเสียเปรียบให้คิดใหม่ ทั้งนี้ก็อยากฝากบอกผู้มีอำนาจให้ไปคิดละเอียดว่าจะทำอย่างไร สงสารพี่น้องประชาชนที่เขาติดตาม เมื่อถามถึงสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อที่อาจพลิกกลับไปหาร 100 มองว่ามีนัยยะทางการเมืองหรือไม่ นายสมคิดกล่าวว่าจะหาร 100 หรือ 500 ก็ไม่เสียเปรียบและได้เปรียบอะไร แต่หลักการคือกฎหมายเสียหาย เราอายที่หลักการกฎหมายหรือหลักการแก้ไขกฎหมายในสภาถูกย่ำยีจนไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นคนที่คิดทำเรื่องเช่นนี้หากไม่คิดละอายก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เห็นสวและนักการเมืองบางคนเจ้าหลักการ แต่ทุกคนกลืนน้ำลายแล้วทำในสิ่งที่ถูกสั่งการมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ